สวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดกะ หูยินข่าวแว่วแววว่าเพิ่นถืกเบิดหมู่บ้านนะคะวังนาคาแห่งนี้มื้อนี้แอดก็จะบ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆมาฝาก FC มื้อนี้มาติดตามกระแสถึงวัง นาคีนะคะ เป็นวัดที่กำลังสร้างใหม่นะคะเชื่อกันว่าปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเพิ่นให้เลขกัน ยินข่าวว่ามีพ่อผู้หนึงเพิ่นถืกได้6งวดแล้วเพิ่นสิเอาอีก8งวดนะคะเพิ่นสิเอาปีละ14งวดบอกเพิ่นว่าถ้าแอดจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะเอา ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนะคะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็สิได้เป็นกำลังใจ ให้ทางช่องในการทำคลิปต่อๆไปนะคะมื้อนี้เฮาสิมาติดตามก็กระแสผู้ที่เพิ่นโชคดีนะคะ ผมเห็นข่าวว่าเบิดถูกเบิดหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่มือปูเพิ่นก็สิเน้นให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ ให้ FC เบิกทรัพย์นาคีมาอธิษฐานจิตกับปู่กับย่าก่อนเอาให้ ถูกหวยด้วยบุให้มีโชคมีหมานให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ให้ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะคะ เอา สิมาสัมภาษณ์พ่อเนาะค่ะพ่อว่าถือเป็นแสนเนาะค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้วะค่ะ
งวด41มื้อนี้14มื้อนี้
งวด14
โอ้ได้14น่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นแสนเลย
สวัสดีครับพ่อ เอ้าคือสวัสดีกันแล้วพ่อยังไม่ได้ทำเลย
ว้าสวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์บ่
ครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์ด้วยครับเด้อพ่อ
เมื่ อเลขออกแล้ว บ้านพ่อเป็นอาจารย์ปะ
ครับ
โทรศัพท์บ้านบัก10 10สายบ่
โอ
โอ้
สายโทร้ศัพท์แทบใหม่
โอ้ยได้ออกแล้วมื้อรุ่นมาโทรอีก
พ่อว่างก่อนก็ได้ค่ะมันสิหนัก <laughs>
บ้าน
เอาสัมภาษณ์จากบาทเด้อพอเนาะ
พ่อได้เลขมาแต่ไส
เอาอีกนะวัดบ้านนี่เนาะอย่าบอกเขาเนาะ บางนักข่าวเนี่ยเพิ่นปูเพิ่นดีจ้ะ
ว่างหน้าค่าเฮานี่เนาะอันพ่อเอาน้ำปูนี่เนาะ
วังนาคา
โอ้
14เลยบ่ค่ะ
ปู 14
ได้จักบาทบ่หั่น
ได้170,000
170,000 สา
170,000
ได้อันปูเพิ่นให้ตัวใดก็ค่ะ
170,000 เพิ่นให้14ล่ะแต่ว่าให้เป็นปัญหาแต่ว่าเขาตีนะ
โอ้ปริศนาธรรม
พ อมีโชคก็ได้ตีเป๊ะเลย
ครับผม
ครับ
ป๊าดพอคือโชคคัก
ที่
เมื่อก่อนก็
แท้คะ
เป้หมดบ้าน
คือให้กันแต่ว่า เมื่อก่อนก็ให้ปัญหาแต่ว่าตีเอา
ครับงวดก่อนได้ตัวใดครับพ่อ
ได้18
18ตัวเดียวบ่กลับ
ปะโ
พ่อ
เลย
ต
ซื้อบ่กลับเลย
พ่อสองงวดติด
บ่
ซื้อ
แล้วบ่ค่ะ
บ่กลับ สามเจ้ามือบ่กลับ แต่มือที่สี่กลับอยู่แต่ว่ามันได้หมื่นเดียวเจ้ามือที่สี่
ครับ
พอ
เนี่ยผมได้ยินมา
เลย
สองคนแล้วที่ว่าเพิ่นว่าซื้อเลขอยู่นี่บ่ต้องกลับเลยเพิ่นว่า
พ่อ ไปส่งยาอยู่ซุมื้อนี่
โอ
ไปขายลาบเป็ดนำตลาด้นัด
บ้าพวกแสดงว่าพวกผมมาถูกที่แล้วตัวนี่เนาะ
แล้วเดี๋ยวนี้ไปส่งยา เนาะส่งยาก็เลย ไปปล่อยไว้ ส่งยาบางไรนี่ปล่อยไว้บางหันพ่อเขาจะถามมาว่าได้ตัวดีมาว่ามาเขาจะถามมาได้ได้หนักตัวเดียวนะว่า
ครับ ครับ
ก่อนก็ว่า18ตัวเดียวได้นะว่า
ครับ
18
ตัวนึงก็ว่า14ตัวเดียว
อื
ชื่อพ่อชื่ออย่างครับขออนุญาตถามนะครับ
ม
พ่ออุดมสีม่วง
พ่ออุดมนะ
พ่อ
ครับ
ครับเนาะ
อุดมครับผม
อันงวดนี้พ่อได้โตงวดบ่ค่ะ
ได้ทุก พ่อถูกมาแล้ว6งวด
หก
ป๊
ต่อกัน
งวดแล้วพ่
หกงวด
า
อ
ติด
นี่แหละคุณพ่อนี่หกงวดนี่ติดต่อมาเนี่ย
ดค่ะเอาเงินไว้ใส่น้อบาทนี้
เอ้า
อืม
ธนาคารเขาว่าห้ามฝากเงินเขาบ่ได้ว่าเลย
ว่า
แม่นบ่
<laughs> ไปฝากเงินนั่นวะ
แม่นบ่
ฝากธนาคารนั่นเห็นบ่ค่ะ
ถือจนถวายที่ให้วัดบอกพ่อ
บ่ก็ถวายก่อนพุ่นอยู่
ถวายก่อนบ่
โอ
ถวายก่อน
ถวายก่อ้นค่อยได้
เพิ่นถวายที่ให้วังนาคาเนาะค่ะ
นี่เจ้าของคือกัน เจ้าของน้องชายปู่นี่เป็นน้องชาย
ครับ
ครับผม
น้องชายก็เลย
ป้า ถวายให้กี่ไร่พ่อ
6ไร่
หกไร่นะป้าสาธุบุญครับ
ให้มันทำใบอะไรได้นะ
ครับผม
บัดนี้อันพ่อเฮาได้โตงวดไป
งวดนี้ได้ยังครับพ่อ
งวดนี้ได้ไปพ่อเป็นแนวทาง
ได้แล้ว
ไปให้เป็นแนวทาง
นะคะ
FC ครับ
503
503
503
เลย
โอ้
503เอา
อันนี้เป็นแนวทางของ
ถ้าดังถ้าถูกนะ
ทีนี้
พ่อให้
ต้องการ
503 ค่ะ
พ่อต้องการสร้างพระใหญ่สูงประมาณ14เมตร
โอ
เออ
สร้างหม่องใดพ่อ
ต่อไป้
สร้างองค์พระใหญ่
นี่แหละสร้างที่นี่
ชี้ให้
ได้ครับ
FC ดูหนะครับผมเผื่อ FC อยากจะร่วมสร้างนะพ่อเนาะ
ได้พ่อย่างไปเบิ่งก็ได้ครับผม
อ๋อพ่อสิย่างไปพาไปเบิ่งอันหมองพ่อสิสร้างพระเนาะค่ะเนาะ
ขนลุกเลย
ป้าดพ่อถือตั้ง6 งวดนะคะ งวดที่แล้วเลย170,000ค่ะบ่ธรรมดาอีหลีพ่อเฮามื้อนี้เฮาสิตามติดไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ
ไปเจ้านะ
หกงวดแล้วนะครับเออ
หกงวดติดแล้วนะพ่อเนาะ
ไป
อันนี้งวดที่เจ็ดนะครับ
บางวดนึงมันบาแบบที่ว่า5 6กันเลยครับผม
โอ
พอ้ตัดดอกพอผมมาตัดโอ้ก็เลยไม่ซื้อเลย
ครับโอ้ อืม
บอกเขาว่าตัดก็ถึง
อืม
นี่คือข้าวมองนี่บอกว่า
อืม ครับ
คนมันเป็นน้ำวน
ครับ
ครับ คนเป็นคู่คน
อืม โอ้ อืมตรงนี้ที่เป็นแท่นพระที่พ่อ
ฐานคุณอ่ะ คือว่าฐานนี่พ่อ
สิเฮ็ดแท่นพระเนาะค่ะนี่เนาะฐาน
ปวด ฐานนั้นว่าขั้น
ครับ
โอ
พ่อเพชร้ ว่าได้ตีเสาเข็มหยักนะ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ แต่เลย
ค่ะพ่อมาขอกับปู่อยู่นี่เลยภูมิอยู่นี่เลย
เชื่อม พ่อกับแม่กับอยู่ในประจำเนาะประจำเลย
อืม
โอ้งวดนี้305
พ่อ หา
503
503 โอ้
3
503ครับผมงวด
แอดเว้าผิด
3 ต้อง
นี้ต่องวด
อ่า
เขาสองตัว
อ่า
ครับ
โอ้ตัดซื้อสองตัวเอาก็ได้มันบ่
พ่อกับเขาสองตัว หกประตูก็ได้
0305
หกประตูก็ได้ก็
หกประตู
เอาไป
ตัด
อืมอืม
เฮ็ดไว้สัก
สองตัวพร้อม
503ก็ไปไว้สัก500คูณ500ก็ได้
ป
เออโอ
ได้
า
ครับ
้
เอาพ่อเข้าร่มก่อนพ่อฮ้อน
โต พอใจขนาดเนาะค่ะเนาะ
ฮ้อน
ครับเดี๋ยวตรวจมือกล้องนะครับเกิดผมก็บ่ได้ใส่
ง่าย
พ่อเข้าตรงนี้ก็ได้พ่อ
พูดอะไรตัว
เขาทั้งพี่เนาะค่ะเนาะเอาพอเฮาก็สิฮ้อน
ครับเราไปยัง
ได้แล้วได้แล้วบัดนี้โอ้สามตัวสามอยู่แล้ว
ปาดได้คักหา
ของแท้เลยทีนี้
ห้อง
อัน
ของแท้
เทศนั่นแหละ
เลขตัวนี้พ่อมั่นใจจัก
พ่อพ่อได้อะไร
หกงวด
เปอร์เซ็นต์
เนี่ย
ติดต่อกันครับ
งวดนี้
พ่อบ่ได้ปลาในวัดพ่อ
อืม
ถ้ามาขึ้นพ่อก็ลงมาดูแล
ครับ
อืม
พระคนก็ พ่อมักสวดมนต์
โอ้ครับครับครับ
ครับผม
ที่พระมาอยู่นำนี่คันขี้ข้านี่พ่อไปอยู่นำเลย
เออ
ต้องวันพระวันเจ้าหรือวันธรรมดาเพิ่นก็ต้องทำวัดให้พ่อ
อืมครับ
ครับผม
พ่อไป
อืม
ที่อยากมาอยู่ก็ขึ้นมาอยู่กับหลายองค์
อืมครับครับ
พ่อไปมาเพราะว่า
ครับ
เมื่อคืนนี่วันพระ15ค่ำ
ครับ
พ่อสิจับไปเบิ่ง
นี่มั่นใจหลายบ่พ่อ
ห้อยวันเต็มพันเปอร์เซ็นต์แล้ว
คือ
1,000%
1,000%น้อยไปผมว่าต้องเป็นล้านนะพ่อ
สองตัว
สองตัว
สองตัวเลยพ่อ
สองตัวบ่
สองตัวสองตัวนี้
สองตัวพ่อมัก
ตัว
1,000%
ตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
อืม
ครับ พ่อ เอาคันได้นำพ่อเด้อ
ครับ
ค่ะ
35
35
35
โอ
โอเคครับ
โอ้
้
จัดจวด
ที่
35
พ่อมัก 35นะคะสองตัว
คุณพ่อ ได้มานี่ปู่ไปบอกบ่ครับ
พ่อผู้นอนอยู่ที่หน้าพ่ออยู่
อืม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 
ประจำลางเทื่อก็ไถนาคเก้าเศียรเพิ่น
โอ้พญานาคเก้าเศียรขึ้นไปนี่ครับ
ก็ เก้าเศียรมันก็ยืนเบิ่ง
ครับ
ไปยืนเว้ากันอยู่เทิงหัวจั่งซี้นะพ่อ
ครับครับครับ
คนหลับนะเว้ากับคือกันกับคนธรรมดา
ครับครับ
ความฝัน
ครับอืม
ฝันเป็นจริงเดะล่ะลางเทื่อ
เออเออฝันคือจังฝันบ่ฝันสิ
แม่น ลางเทื่อแม่ก็ ปู่ปะขาวก็ขึ้นไปหา
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นว่าเนี่ยแท้คันแท้เนาะมันเป็นตอเพก
ครับ ครับ
รู้จักกอเพกบ่
ครับครับรู้จักครับ
นั่นล่ะมันเป็นลางเทื่อ ให้เขาฝันไปเฮ็ดอัน เฮ็ดทางให้เที่ยวให้ปู่เที่ยวดีๆแหน่เลาว่า
โอ
มันตำตีนปู่นะเลาว่าเลาบอก
้ เออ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 ครับครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอัน
อืม ครับ
เดี๋ยวเห็นเลาอยู่เทิงต้นบกนี่แหละปู่ขาว
อยู่เทิงต้นบก
เออเพิ่นอยู่นะเออ
ต้นบกตรงไหนครับ
ขาวเทิงต้นบกเลย
นี่ต้นบกนี่เด้ใกล้ๆ
บ่
ปู่ชีพขาวเฮานี่บ่ครับอยู่เทิงต้นบกนี่เพิ่นแสดงว่าเพิ่นอยากได้
เออปู่ชีปะขาวเนี่ยครับ เพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่ไปไส
เพิ่นบ่ไปไส
ครับ
อันยามมื้อคืนมันก็ สิมีงัว
อืม
ความฝันสิพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
เราไปเลี้ยงงัวแล้วมัน
อืม
แต่ว่ามันสิไปบอกกันยายอยู่เรือน
อืมครับ
ว่าอยากได้เงินบ่มีเงินบ่
อืม
อันบ่มีเงินน่ะ เอาสองใส่แล้วว่า
อืม
ครับ
แล้วมันก็ออก02 20จังซี้ล่ะ
เออ
ตีง่าย
ครับครับ
เพิ่นบอกเป็นโตอยู่
เพิ่นให้ง่ายๆเด้ครับอยู่นี่
อืมเอาง่ายๆให้เป็นโตเลยครับอันอยู่นี่บ่ต้องกลับ
เป็นตัวบ่
กับ
เลยครับบ่
ต้องกลับ
เราอั่น
ต้องกลับเลย
ครับ
เราเฮ็ดเราสร้าง
เต็มๆเลย
ยายก็เฮ็ดนำวัดนำวาดี
503
503
มื้อ
35
35ตัดเล่นเอาสองตัว
เลขออกเราก็
ตัดเล่นเอาเนาะ
อืม
มาล้างห้องน้ำอยู่10ห้อง
ครับ
ครับ
มื้อยามแลงมาแล้วพ่อก็ซื้อเลข
อืม
มื้อเช้ามาก็เป็นเลขออกก่อนมื้อก่อนนี่เนาะ
ครับอืม
ครับผม
นี่ล่ะบุญกุศลก็นำซี้ล่ะ
อืม
ครับ
คือมื้อนั้นผมมาหั่นมาผมกลับก่อน คือได้ยินว่าผมกลับก่อนว่าสิมาบอกผมอยู่ว่าซั่น
แม่น อันโอ้ เจ้าบ่มามื้อนั้น
ครับผมมามื้อนั้น
ที่ว่าม่วน
ครับมา
แน่นแน่นว่าปู่บ่อยู่บ่อยู่ซั่นบ่ว่าเนาะแม่นบ่
ครับผมมันมาคุยกับปู่ทองนี่ล่ะ
บ่
ครับ มาหาปู่ทองนี่ล่ะ
โอ้
นำหาปู่ทอง
คนละคนเนาะ
อืม
แต่พุ่นนายทหารมื้อผมพ่อไปเอายาไปส่งเพิ่นเนาะ
ครับ
นายทหารนั่นแหละอยู่บนตลาดไทยสิริ
อืม
ทางไปสกล
ครับ
ครับ
เราก็เขียนอย่างดีพุ่นน่ะ
อืม
ว่าอย่างสิได้ให้มันได้แสนเด้อเนาะพ่อคุยอะ
เออ
บัดพอแล้วมาตายบ่ได้จักบาท
เออคนที่บ่ได้เนาะ
ลืมยาก พอโทรมาว่าหั่นโอ้ย
งวดนี้พ่อได้ 170,000เลยแมันบ่ค่ะ
บ่ได้จักบาทเด้อพ่อ
อืม
170,000
ได้ลอตเตอรี่อีก12ใบ10ใบพุ่น
โอ
ลอตเตอรี่อีก12 ใบ
้
เอา
14นี่ล่ะ
อันย้ำเลขอีกจัก
อืม
14
รอบเลยค่ะ
ฮะ
เลขตัวนี้นะคะ
เลขตัวที่ปู่ศรีโตมาบอกนะพ่อ
กับเลขสองตัวนี่
งวดหน้า
อืม
โอ้งวดวันนี้ติ
สิเป็นเศรษฐียก
ค่ะ
เออ
บ้านเลย
เอา
ย้ำให้ FC อัน
นะครับในงวดหน้า
โอ
ได้ถูกนำเลยค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเลข
503ติ
ครับ
ครับผม 503
503นี่ก็เออมันเข้าอยู่เลย
อืม
ครับผม
503
ปีนึงมันสิออก14งวด24งวดเนาะปีนึงเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิเอา14งวด10งวดสิปล่อยเลยสิบ่เอา
โอ
อ๋อ
บางคนสิบ่
้ได้หลายแล้ว
ถือตัวเลยบ่ล่ะปีนึงบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
<laughs> ได้หลายแล้วเออ
พ่อคิดว่า สิเอา14งวด
อืม
14งวด
ปีละ14งวด
อันนี้มาได้6งวดแล้วบอกว่า
ได้ 6งวดแล้ว
หกงวดแล้วเหลืออีกอยู
งวด
อืม
ยังอยู่ 8บ่
่
8
เก้า
8หรือ9
เออสี่แปดแปดงวด
แล้ว8งวดนี่
แปดงวด
ต้องตาม
เก้างวด
คิดว่าเขา
แล้วครับ
ค่ะต้องตาม
ตาม
ต้องตามเนี่ยต้องตาม
พ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พ่อเลย
เอาเขาสิมาตามพ่อไปเนาะ
ย้ำอีกทีชื่อพ่อชื่ออย่างเนาะ
เอาพ่ออุดมสีม่วง
พ่อ
พ่ออุดมเนาะ
พ่ออุดมสีม่วง
อุดมสีม่วงนะคะ
ครับผม
อ๋อพ่ออุดม
เอาแอดมินก็สิ
เผื่อ FC
สีม่วงนะครับเด้อ
แชมป์หกสมัย
ตามพ่อให้เนาะค่ะ
แชมป์หกสมัย
ครับ
ครับตามม่วงแล้ว
เลย
ที่ที่มา
503 นะคะก็35นะคะพ่อมั่นใจ1,000%เนาะพ่อจวดเลยเนาะค่ะงวด
ติดตามไป
จวดเลยครับ
นี้เนาะ พ่อมั่นใจนะคะ
จวดเลย
ครับผม
เอา
ใจ
ขอบคุณพ่อมากๆนะครับ
ขอบคุณพ่อมากเลยค่ะ
เพราะว่าหันกับ ว่ากับมันไกลก็ทุกงวดว่านี่
ครับ
ค่ะค่ะก็สิได้ขอเบอร์โทรพ่อไปพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ามันหลายๆเติบแล้วว่าได้แสนกว่าเพราะว่า
เอาค่ะ ผู้ใดมักน้ำพ่อเฮาก็จัดเนาะค่ะ503กับ35นะคะ503นี่สามารถตัดซื้อสองตัวได้เนาะค่ะ
ทำมาหันกัน
ค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมบุญกับ add ไลน์ไหมนะคะ อันนี้วัดกำลังสร้างนะคะ ว่างหน้าค่าหนึ่งนะคะ เอาแนวทางของพ่อฮะเนาะจ้ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังทุกตัวเลขมีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุด ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ